โอเคแล้วครับไปต่อกันที่ภารกิจต่อไปเลยภารกิจที่5นั่นเอง จะเป็นยังไงครับลองดูกัน
โอเคครับติดตามชมได้เลยครับผม
อ้าว
อืม
เราถือ sniper โอ้เราเป็นใช่เป็น sniper นี่
การเป็น sniper ครับ
แล้วเรียกเมื่อกี้คุณก็เป็น ground team
ใช่ เป็นกาวทีมเป็นผู้ดูแลด้านล่างหรือเป็นผู้สอดส่องหรือว่าเป็นผู้สอดแนมนั่นเอง
ไม่ใช่ผู้ติดกาวมันนะ
ไม่ใช่วันนั้นคนละกาวแล้วนี่กาวแปลว่าพื้นดิน
ไป เอามาขึ้นข้างบน เฮ้ยมาทำไมจุดไหน
ไปด้วยไปด้วยอ่ะเอาเราเล่น
จุดคนละจุดไม่ใช่เหรอ
อืม
ว่า ground team ต้องอยู่ข้างล่างนี่
โอ้เห็นเลยเดี๋ยวนึง
อะไรอ่ะ
เราเห็นพวกมันเลย
ใช่อ่ะเฮ้ยไงตัวหนึ่งอ่ะ
อืม
เฮ้ยจัดการให้ไม่ต้องจัดการให้
Thank you
เรียบร้อย โอ้เต็มเลยทำอะไรวะ stealth แน่นอนเลยเนี่ย
อืม ดูท่าทางแล้วน่าจะ stealth
ก็ดูในแผนที่นี่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเตียว
stealth แหละ
มันนี่ cover partner อะ your partner ตัวไหนอ่ะเฮ้ยใครมา คนมามีคนมา เฮ้ยไอเสื้อขาวเดินมาเพิ่งอยู่เฉย
เดี๋ยวดิ
เย็นมันก็เดินมาคุยกัน
คุยกับไอ้นั่นเหรอนะแล้วไอ้นั่นคุยโทรศัพท์อยู่มันไม่เสียมารยาทเหรอ
<laughs> อะไรอ่ะ
เอา
นี่ทำอะไรวะ งั้นเก็บไปเลยแล้วกันอ่ะ
เอาเดี๋ยวขอตัวคุยโทรศัพท์แล้วกัน
โอเคเอานับเฮ้ย เพิ่งเสียงอะไรเพิ่งเสียงอะไรวะ
หนึ่ง
เฮ้ยมีนับเลย
เสียงอะไร หนึ่งสองสาม โอเค
โอเค
เรียบร้อย
เฮ้ยตัวรถเขียวรถเขียวเออเห็นสองคนอะนั่งอยู่นะม่วงกับดำอะ
โอเคเห็นแล้ว
เจ้าตัวไหน
ขอตัวดำแล้วกันที่ยืน
เอานับ
หนึ่งสองสาม ลุกเลยตัวม่วงลุกเลย
เอาเฮ้ยโอ้ยมีคนมาพอดี
คนมา
เห็นปะวะ
ไม่รู้ดิ
เอาไม่เห็นนี่โอ้เกือบละ
โอ้ย
มันเข้าไปข้างในอ่ะ พึ่ง
ปล่อยเข้าไปข้างในเออเข้าข้างในเลยเอ้ยแต่ข้างในมี3คน
เดี๋ยวไอ้ตรงเร่งไอ้ตรงที่มันเด้งรถเนี่ย เออเอาไง
ถ่ายรูปเด้งรถเนี่ยนะ ยิงเลย
เออเอาไง ไอ้ตัวนั้นไม่เห็นนะ
เอ้าเวรแล้วไอ้นั่นเห็นโอ้ย
เอาก็บอกอย่ารีบไปไหนแล้วมีตัวในรถอีกโอ้โห
โอ้ไม่เห็นขอโทษ
ไม่เห็นได้ไงมันเด้งรถได้ไงถามหน่อยมันต้องมีตัวนึงดิ ว่า
<laughs>
มีสองตัวเอ้ยสามตัวยืนนั่นน่ะ
โอ้ สามตัวข้างใน อืม
งั้นเดี๋ยวตัวเสื้อม่วงเอง ลูกมีข้างในปะ ตัวเสื้อม่วงเองเก็บ2ตัวเลยนะเอาปืนกลนะเก็บเลย2ตัวนะ ไม่เอาดีกว่า
ปืนกลเหรอ
ไม่ดีกว่าเก็บตัวเองเก็บเสื้อม่วงไปเพราะว่า sniper มันทะลุได้มั้ง
เก็บซื้อม่วงคนเดียวนะหรือว่าไง
เออเก็บเสื้อม่วงไปคนเดียว
โอเคงั้นจัดไป
แต่ถ้าเกิดไม่ตายก็ซ้ำนะนับ
เอาเลยไหม เออได้ได้หนึ่งสองสาม
โอ้ทะลุเลยโอ้โหทะลุเลย โอ้โห
เออ สุดยอดสุดยอด
เยี่ยม ไม่ทำอะไรทางนั้นอ่ะ
น่าจะเข้าไปขโมยรถแหละนั่นเก็ตบูดูอ่ะ ไม่ได้ขโมยนี่หว่าทำลาย จัดไปเฮีย
จัดไปเอาเลย นี่ทำอะไรวะนี้ รอเร็ว
ทำลาย
เอาดิ เอาดิเฮ้ย
นี่เป็นไงทำอยู่
ทำอะไรเนี่ย
เรียบร้อย ระเบิดไง
แล้วเปิดอะไรกันตู้มาดิ
เอ้าทำไมไม่ระเบิด
เอา
ไม่ระเบิดใช่ไหม เดินอย่างเท่ๆตุ้ม
สนั่นหวั่นไหว
รู้ไหมทำไมเมื่อกี้ไม่ระเบิด ทาน้ำมัน
โอ้โหแห่มาแล้ว เฮ้ยหลบก่อน
โอ้โห
หลบก่อนหลบก่อนเฮ้ยระวังหลบหลบอย่าหลบนั้น มันมาหลังมาหลังหลบหลบ หลบรถเออแหละตรงนั้นแหละ
บ้าเฮ้ย โอ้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  ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยตรงนั้น อืม อืม
เยอะมาก
เยอะมากๆจนเกาะแทบจะกันเลยทีเดียว
โหระเบิดตู้มเดียวแห่กันทั้งหมู่บ้านเลย
ได้ยินไง เรียกไม่โตแล้ว
ไม่เห็นหรอไม่เห็น
อยู่ไหน
เฮ้ยขึ้นรถเหรอไปไปรถ
เดี๋ยวที่
เห็นดีกว่า
ยิงให้หมดก่อน โอ้ย อยู่ตรงไหนวะอ๋อเจอแล้ว อยู่ตรงไหนวะ
ขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถขึ้นรถรถ
ไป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  สนใจแล้ว โอ้ยโอ้ย ขึ้นรถ โอ้ยอย่าเด้ง <laughs> ลอย
<laughs> ลอยลอย
โอ้โหรถสวยคันนี้แหละที่
ไป
Lamar ชอบ
โอ้ โอ้
ล็อบสเตอร์ล็อบสเตอร์ ล็อบสเตอร์อะไรแกงสเตอร์
นี่เด้งเด้งทับเลย <laughs> เด้งทับเลย
โหดโหดโหดไม่ใช่ทรานส์ฟอร์เมอร์
โอ้
อืม Oh shit
เดี๋ยวต้องยกหน้าขึ้นให้มันบังไว้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย บางทีก็บังไป
เออให้บังไว้เนี่ยยกสูงไว้เออ
โอ้ยมันยิงไม่เสียดายรถเลยนะมันเป็นรูเลย
ไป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  ปีนปีนปีน
อืม โอ้ยโอ้ยเอื้อ
อะไรอะไรไม่ใช่ ไม่มีอะไร
อ้าว แหลก
แหมมาแล้ว
โอ้ย โอ้ย
เด้งดึงโอ้
เอื้อ หนาจะมาเลยหนักหนา
เด้งดึงโอ้
โอเคทุกที
เด้งดึงโอ้ เด้งดึงโอ้ เอายิงทำไม โอ้ shit
โอเคถึง
โอเค ลงละ
รถเอียงอ่ะ
เอา ใครเดินมา
เอาใครมา มาปิดประตู
เอามันมาข้างหลังเมื่อกี้เนี่ยเอาไว้บูท
อ้าวใครยิงอ่ะ ตาย
เอา
นี่คือเซ็นเซอร์ฉากตายของพวกเราใช่ไหม <laughs>
โอเคเคลียร์
โอ้ย
mission ที่5ผ่านไป
ครับก็
ขอ
ไวเหมือนโกหก
episode ต่อไปเลย
เอาไปไหนอ่ะ ไปข้างหลังนี่มา
โอ้ย ข้าง